สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงชาพิกาพิธาคำ กลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการรับประทานยาฟาวิพิราเวียร์สำหรับข้อบ่งใช้ยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ เนื่องจากยาน้ำฟาวิพิราเวียร์ของโรงพยาบาล เป็นยาน้ำที่เตรียมสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย โดยนำเม็ดยาฟาวิพิราเวียร์มาบดผสมตามกระบวนการการผลิตยาน้ำ มีความเข้มข้น หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง ซีซี ใน หนึ่ง ขวดบรรจุ สามสิบ ซีซี และมีอายุ สิบ วันนับจากวันที่ผลิตค่ะ สำหรับการเก็บรักษาจะเก็บรักษาในตู้เย็นช่องธรรมดา สองถึงแปด องศาค่ะ ขนาดยาเด็กจะคำนวณตามน้ำหนัก โดยวันแรกจะรับประทานในขนาด เจ็ดสิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม และแบ่งให้วันละสองครั้ง หลังจากนั้นจะรับประทานในขนาด สามสิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม และแบ่งให้วันละสองครั้งเช่นเดียวกัน ดังนั้นขนาดยาจะแตกต่างกันในผู้ป่วยแต่ละราย ระยะเวลาการรักษาจะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วัน ขึ้นอยู่กับอาการและความรุนแรงของโรค โดยแพทย์จะพิจารณาเป็นรายๆไป ที่สำคัญผู้ป่วยจะต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง ครบตามที่แพทย์สั่ง ขั้นตอนการรับประทานยาน้ำฟาวิพิราเวียร์ หลังจากที่ท่านได้รับยาน้ำฟาวิพิราเวียร์ ก่อนรับประทานยาให้อ่านฉลากยาอย่างละเอียดก่อนทุกครั้ง โดยซองยาที่ท่านได้รับจะเป็นซองยาในลักษณะนี้นะคะ โดยยาที่ผู้ป่วยได้รับจะมีหนึ่งซองใหญ่ประกอบด้วยยาน้ำฟาวิพิราเวียร์สำหรับรับประทานต่อเนื่อง ห้า วัน ไซลิงสำหรับดูดยา สอง อัน และช้อนยา หนึ่ง อัน โดยฉลากยาหน้าซองจะระบุขนาดยาที่ต้องรับประทานในวันแรก และขนาดยาที่จะต้องรับประทานในวันที่ สองถึงห้า ค่ะ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าหลังจากที่รับประทานยาฟาวิพิราเวียร์แล้วนั้น อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างไรได้บ้าง ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ ส่วนใหญ่จะส่งผลต่อระบบทางเดินอาหาร ได้แก่ อาการคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสียค่ะ หากเกิดอาการขึ้นสามารถแจ้งแพทย์ได้ แพทย์จะรักษาตามอาการค่ะ และหากเกิดอาการแพ้ ผื่นคัน ท่านสามารถแจ้งแพทย์ได้เลย แพทย์จะประเมินอาการและปรับแผนการรักษาให้เหมาะสมต่อไปค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว และมียาที่ต้องรับประทานเป็นประจำ อาจมีความกังวลว่ายาจะตีกันกับยาฟาวิพิราเวียร์หรือไม่นั้น กรณีนี้ให้ท่านแจ้งข้อมูลโรคและยาแก่แพทย์ทราบ เพื่อให้แพทย์พิจารณาวางแผนการรักษา ยาฟาวิพิราเวียร์มีผลต่อการทำงานของตับ ดังนั้นห้ามรับประทานร่วมกับยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจร หรือยาอื่นที่มีผลต่อการทำงานของตับค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับประทานยาฟาวิพิราเวียร์ หรือมีข้อซักถาม สามารถปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ เภสัชกร พยาบาล เราพร้อมที่จะดูแลและให้ข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดในการรักษา และเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ป่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ